อันหันหน้ามาเอาจักกันท่อนหนึ่งก็ได้อะครับท่อนหนึ่ง
ท่อนหนึ่ง
ครับท่อนเดียวเพลงนี้ก็ได้ครับ
เพลงไหนนู่น โอ้น้องเอ๋ยน้องพี่จากไป
เพิ่นน่ะ
เมื่อไรน้องจึงจะได้คืนมา
แหม
ดวงใจพี่จ้า
ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์ บ้านม่วง เพจชยันต์ธนราชครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มื้อนี้มาที่บ้านนาทวี มากินข้าวอยู่เฮือนด็อกเตอร์กิติชัยโคงันนะครับผอ.โรงเรียนคำประฝานาทวี มื้อนี้เพิ่นเอิ้นมาเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าได้เมนูสำคัญนะครับ เมนูที่ชอบเลยนะครับ หลายคนอาจสิมักนะครับ หลายคนอาจสิมัก บางคนก็อาจสิบ่มัก แต่ผมมักคักเลยนะครับ เมนูนั้นอะไร เดี๋ยวตามมาครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ย ยังลุง
เออ เอาไทยคิว
ฮะ
อ่อมน้องแล้วมื้อนี้เขาจะฟังอ่อมน้องแล้วมื้อนี้
อ่อมน้องบ่ โอ้ ของมักตัวนี้
เออ อ่อมน้องอยู่บ้าน
อ๋อ ท่าน ติ น้องยังครับ
เจ้าของโคงันฟาร์มนี่แหละ
โอ้ ลุงตักก่อน เอาตักขึ้นมาลุง มัน
เป็นตาแซ่บบ่ติโอ้
เล่า
พุ่นแล้ว
ป๊าด บักกะสาพุ่นนะ ทั้งฮากกล้วยก็มีบ่เนี่ย ป๊าด
ของแท้ อันนี้
ของแท้ ของแท้ ของแท้
ครับ
มื้อนี้เชฟมาจากคนไหนครับ ศรีวิไล ลาบเป็ดนะครับนี่ ลุงเปานะครับ เฟซบุ๊กเพิ่นคือ ชื่อเฟซหยังลุง
พ่อใหญ่เป่าสายฮา
พ่อใหญ่เป่าสายฮานะครับ นี่ หากเกิดว่าต้องการ <laughs> ไปชมความฮานะครับ แล้วก็เสียงดีคือเฟซพ่อใหญ่เป่าสายฮานะครับ เฟซบุ๊กเพิ่นนะครับ มื้อนี้มาเป็นกุ๊กเฮ็ดเมนูอ่อมน้องวัวนะครับ โอ้ย สุดยอดเลย พุ้นนะครับ พุ้นนะ พุ้นนะ ผักทั้งผักทั้งน้องงัวบาดนี้ โบ้ย นะครับ มื้อนี้แซ่บเป็นตาไซเบิ่งทรงนี่นะครับ เดี๋ยวตอนขั้นตอนกินเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึงนะครับ ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
เสิร์ฟ
ครับ ตอนเสิร์ฟก่อนเนาะลุงเนาะ กำลังนึ่งข้าวพร้อมแล้วก็
ข้าวฮ้อนๆ
ต้มไปนำข้าวฮ้อนๆ โอ้ย ข้าวงามๆเลยพี่น้องครับ พุ้นน่ะ ข้าวงามบ่ ข้าวอ่อนๆครับท่านผู้ชมครับ นี่คือฝีมือการปรุงเชฟศรีวิไลนะครับ พ่อใหญ่เป่าสายฮา เดินทางมาโดยเฉพาะครับ มื้อนี้มา
เออ มีเพลงให้ฟังความได้อยู่ช่อง
โอ้ มีเพลงให้ฟัง ฟังผมบ่
เออ อยู่ช่องพ่อใหญ่เป่านะ
โอ้ มีเพลงให้ฟังเนาะ ในช่อง
ก็มี เพลงลูกทุ่งก็มี
โอ้
อาหารก็มี
ครับ
ครบสูตร
เอาลุง กระเทินแล้ว อันหันหน้ามาเอาจักกันท่อนหนึ่งก็ได้อะครับ ท่อนหนึ่ง
ท่อนหนึ่ง
ครับ ท่อนเดียวเพลงนี้ก็ได้ครับ
เพลงไหนเนาะ โอ้น้องเอ๋ยน้องพี่ จากไป
เพิ่นน่า
เมื่อไรน้องจึงจะได้คืนมา
แหม
ดวงใจพี่จ๋า น้องมาทิ้งพี่ให้อยู่รำพัง ดังเรือน้อยลอยทะเลว้าเหวสิ้นหวัง เสียงสั่ง ยังฟัง หัวใจแว่วดังฟังคล้ายเธอมาคร่ำครวญ
โอ้โหปรบมือเลยครับสุดยอดนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ บ่แม่นร้องเพลงม่วน ซื่อๆได้พี่น้องครับ เฮ็ดสวนก็เก่ง เฮ็ดกับข้าวก็แซ่บนะครับแล้วก็เป็นคนมีพรรคมีพวกมีหมู่มีฝูงหลายๆนะครับ เปิดร้านลาบเป็ดศรีวิไลนะครับ คนเต็มนะครับ ทุกมื้อนะครับพอแต่เปิดนะครับจะเป็นช่วง ประมาณช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงแลงขายอยู่บ่ลงช่วงแลง
ขายฮอดทุ่ม
ขายมาทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งนอกจาก
เช้าเที่ยงแลงนะครับ
นอกจาก
เช้าเที่ยงแลงคนเต็มทุกมื้อเลยนะครับที่เป็นเวลาเช้าเวลาเที่ยงเวลาแลงคนสิหลาย
ถ้า อาหารเบิดก็ได้ปิดตะเวน
โอ้อาหารบ่ได้คือปิดเลยบ่ลง
ปิดเมนูโอนวัตถุดิบเบิด
ครับ ถ้าเกิดพี่น้อง ที่อยู่ศรีวิไลหรือพี่น้องอยู่บึงกาฬผ่านไปผ่านมา ก็แวะชิมนะครับลาบเป็ดศรีวิไล ซึ่งมีเมนูก็คือ ลาบเป็ดทอดหัวท้าย แล้วก็มี
ลาบก้อย
ลาบก้อย
ย่างเสือร้องไห้
เสือฮ้องไห้แล้วมีอย่างก็อัน ลาบอย่างก็เป็นเลือดไส้เลือดนะเลือดแปลงเนาะ
อ๋ออำ
อำเป็ดเพิ่นนะครับอำเป็ดเพิ่นนะครับ
ลาบต้มทอดอำเป็ด
ครับผม เชิญนะพี่น้องเด้อมื้อนี้ผมสิได้มาชิมฝีมือการปรุงอาหารคือ อ่อมน้องควายนะครับนี่คือเมนูที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตอนที่เสิร์ฟเดี๋ยวสิทายให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงครับพี่น้องครับ อ่ะดรมื้อนี้ มาเยี่ยมมายามพอดีได้ยินข่าวว่าได้น้องควายก็ได้มาหา เล่าให้ฟังหน่อย มื้อนี้เป็นอะไร
ครับกะ เอามากินเฮามากินข้าวแลงกัน
ครับ
มีเมนูพิเศษ
ครับ
เห็นหมู่มัก
ครับผม
นะครับก็บ่มีหยังหลายเรามากินข้าวง่ายๆล่ะมีแต่เฮานี่ล่ะ
ได้ตัวผู้หรือตัวแม่
ได้ตัวผู้ประมาณปานใด
โอ้ตัวผู้พอดี
คันตัวแม่นี่หมานได้อยู่นำกันเด้อ คันบ่ได้อยู่นำกันคือเลี้ยงตลอดไปจนตายจาก
อ๋อ
คันได้ตัวผู้นี่ขอมันอายุจัก2 ปีก็สิขายออก
อ๋อ
เพื่อซื้อตัวแม่มาแทน
ครับครับ
บ่ได้อยู่นำกันโดนนะกันสองคนตัวผู้คันตัวผู้ได้อยู่นำกันปี2 ปีละ
อ๋อก็ต้องขายออก
คันตัวแม่คันตัวแม่ได้อยู่นำกันตลอดใช่ต้องขายออกเพื่อซื้อตัวแม่มาแทน
อืม
การละแต่ใหญ่ดีอยู่
ตัวใหญ่ดีเดียว
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เป็นลูกของบักไก่เผือกนะบ่
บักเผือกแม่นเป็นล้านเป็นล้านเบิ่มพันล้าน
ล้านเบิ่มพันล้านเนาะ
ล้านเบิ่มพันล้านบักเผือกลูกเบิ่มพันล้าน
ครับครับ
มีตาสิเสิร์ฟแล้ว
สิเสิร์ฟลุงโอเคเอา
แล้วเหรอ โอเคการการเอาโอเคโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับ บัดนี้ได้เวลาเสิร์ฟแล้วครับ โดยการปรุงของเชฟศรีวิไลลาบเป็ด ลุงเป้าสายฮานะครับ มาแล้วครับ นี่คือ
ไหนล่ะลุงเป่า
นี่เด้ลุงเป่านี่เด้
เป่าเป่าเป่า
<laughs> เป่าหรือเป่าลุง
ได้เบิด
เป่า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 
ได้เบิดเนาะเป่าเนาะ
เออไม่ใช่เป่า
นี่นะครับนี่คือ
ลุงเป่าบ่ได้พักบ่
อาหารที่ผมกินมาแต่น้อยนะครับ เพราะว่าสมัยตะกี้ตอนเป็นเด็กน้อยนี่ผมเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ คือสิได้กินตลอดเลย คือน้องวัวน้องควาย มื้อนี้เป็นเมนูสำคัญที่ผมมักที่สุดกินมาแต่น้อยจนใหญ่ใหญ่เพราะกินน้องงัวนี่นะครับ แต่กี้นี่ผมเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่ได้ใส่เกือบได้ลุงเป่าเอ้ เรื่องจริงครับเรื่องจริง คือเป็นวิถีชีวิตของผมที่เคยสัมผัสมาแต่กี้ ครับมื้อนี้สิมาชิมฝีมือ
งั้นก็นั่นแหละ
ลุงเป่าสายห้านะครับ
นั่งนี้
คือเมนู
พาไปทำแจ่ว พริกอะ
อ่อมน้องควายผอ.ดร.กิติชัยโคงัน เป็นไงดร.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมป่ะ
อ่า
เอาสดคำยังไงลองดูสดคำยังไง
ไม่กุก ไม่กุกมาเองผีค่ำผีค่ำ แต่วันนี้กินซีเด้ผีค่ำกิน
สดอันน้องควายคำยังไงแซ่บๆมึงดูให้พี่น้องมึงดูอ๋อ
โอ้ยนี่ละสุดใหญ่แล้วเนี่ย
บ่โอ้ยกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เป็นแต่แซ่บคำหน่อยโพดนั่นน่ะเออ
ว่า โอ้ยนี่ละสุดใหญ่แล้วเนี่ย
โอ
อืม้
ไปไหน
เยี่ยม
แซ่บเลยบ่
เยี่ยมเยี่ยม
โอเคโอเคเดี๋ยวผมสิซิมจังไดบัดทีนี้เอาโอเค
เอาหมดก่อนเลย
อันนี้ก็มานำเขาบ่นี่ก็ได้ กินเป็นอยู่บ่ ฮะ เออกินเป็นก็เป็น
เอาไปใช้เบอร์แม่บ้าน
ไปเฮ็ดแจ่ว
โอ้ย
นี่พี่น้องครับนี่อันคือเป็นอันเขาเรียกว่าเป็นทหารเอกนะครับเนี่ย พ่อใหญ่เขิงซื้ออีหลีซื้อเจ้าซื้อหยัง
หมูไก่
นามสกุลอีหยัง
โคตรเมือง
นายหนูไก่โคตรเมืองนะครับนี่เพิ่งได้
ซื้อ ขึ้นน้ำมวย
บัตรประชาชนเทื่อแรกของชีวิต จนฮอดอายุเท่าไหร่ลูกเขิง
55 ปี
อืม
ได้บัตรประชาชน
ประมาณนี้
ฮะ
ครั้งแรก56 ปีนะครับเท่าที่เบิ่ง โดยการอนุเคราะห์ของผอ.ดร.กิติชัยโคงันคือนายหนูไก่โคตรเมืองนะครับ เป็นหยังตะกี้เจ้าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดบัตรประชาชนเอาถามก่อน
มันไปตลอด
ไปตลอด
อืมบ่ค่อยได้อยู่บ่
ไม่เคยอยู่
อ๋อ
คน
สวัสดิการต่างๆนี่คือบ่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ของรัฐนี่
อืม
อ๋อ
คนสู้ชีวิตมากเลย
ถ้าบ่มีด็อกเตอร์ผอ.กิติชัยสุขชีวิตนี่คือสิบ่มีบัตรประชาชนนะเจ้าเนาะ เห็นบ่
อืม
อ๋อ
ไม่มีเลย
ศาสตร์นี่
ดีใจบ่เอาถามตรงๆเอา
ดีใจ
เอาโอเคโอเค
รู้สึกขอบคุณปะ
เอามีหยังสิขอบคุณด็อกเตอร์บ่
มี
อ้าวเว้าเลย
ขอบคุณครับ
โอเคเอา <laughs>
สิมีออเดอร์อยู่ สิมีออเดอร์ให้เพิ่นอยู่
อ๋อ โอเค โอเค
ต้องการหยัง ซื่อสัตย์พอ
โอเค
ข้อเดียว
ด็อกเตอร์ขอแค่
ข้อเดียว
ทำงานให้เต็มที่ มีความซื่อสัตย์พอ พี่น้องครับ วันนี้ผมสิจะมาชิมฝีมือลุงเป่าสายฮา เจ้าของศรีวิไลลาบเป็ดนะครับ เป็นกุ๊กในการปรุงน่องควายมื้อนี้นะครับ ผมบ่กินคำน้อยเด้ เพราะผมกินโปมเลยนะครับ นี่ท่านผู้ชมครับ เบิ่งนะท่านผู้ชมนะ นี่
ประมาณไม่แซ่บครับ
แซ่บครับ
สุดยอดเลย โอเค ครับ ดอกเตอร์ครับ เห็นนั่นน่องควายหม้อบักใหญ่นึงกินบ่เบิดดอกครับ
ครับ
สี่ห้าคนเนี่ย
ครับ
ที่เหลือเฮ็ดจั่งใดพอ
ครับ ปกติน่องควายแต่คันใดแต่ละเทื่อเนาะ ก็เฮ็ดพอกินนั่นล่ะ
ครับ
ปกติมันน่อง 4-5 โลมันกินบ่เบิดดอก
ครับ
นะครับ คือไปแจกพี่แจกน้อง
อ๋อ
นะครับ ตั้งแต่ใดมาก็บ่เคยขาย
ครับ
นะครับ แจกพี่แจกน้องเท่านั้นล่ะ
ครับ
คันเอาทันก็ทัน บ่ทันก็ให้แม่มันกิน ก็ประมาณนี้นะครับ แจกพี่แจกน้องหมายความว่าแจกชุมชน
ครับ
ฤดูแล้งที่ควายเฮาไปเหยียบที่เหยียบทางคน ผู้ใดที่ควายเฮาเหยียบแจกเบิด
ครับ
นะครับ แลงนี่ก็สิไปแจกให้กันจักหน่อยนี่
อ๋อ กิน แสดงว่าหลังจากนี้สิไปแจกพี่แจกน้อง
ครับ สิบ่จ่งไว้ สิบ่เก็บไว้
โอ้
กินพออิ่มแล้วก็แจกเบิด
ครับครับ
นะครับ
นี่คือเป็นหลักบริหาร
แต่ว่าคำว่าแจกนี่บ่แม่นมาเหลือแล้วค่อยแจกเด้ เฮาสิห่อก่อน
ครับ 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 ครับ
เฮ็ดแล้วปั๊บนี่ห่อก่อน
อ๋อ นะครับ ห่อไว้เป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงเลย
ก่อน แล้วค่อยกิน นะครับ แล้วค่อยไปแจก ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้พี่น้องเขาได้กิน
ครับ
ผู้เฒ่าผู้โทในชุมชนที่อายุหลายก็เอาไปฝากเพิ่น บ่เหยียบที่เหยียบทาง บ่เป็นหยัง ไปฝาก
ครับ
นะครับ เพิ่นอายุหลายแล้ว ถ้าเพิ่นอยากกิน
ครับ
นะครับ
เอา ก็ขอให้ได้บุญกุศลหลายๆ
โอเค โอเคโอเคครับ
แผ่พัน
ครับ ครับ โอเคครับ